ถอยไปถอยไปถอย ถอยอย่างเดียว มาแล้ว เฮ้ย
คนสุดท้ายครับท่านสุดท้าย แล้วไปที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ผู้ชนะครับโปเยเพชรสันป่าตอง การชูมือชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยไปครับ
ไว้ไว้ตรง
นะครับ
ชื่อนี้ชื่อ ชื่อ พี่บอกจะชิงแชมป์มันเป็นจรวดแล้วนี่ไหม เข้าใจคำว่าเป็นจรวดไหม เข้าใจว่าไง ไม่ได้ว่าคุณไปว่าเขาเองนะ ยกดียกดี ยกดีจะต้องไปปรับ ฮะ ยกดีแข็งแรงเราแข็งแรงนี่มันแข็งแรง ตีไม่ได้เลยแล้วกอดเชือกตี ฮะไม่เป็นไรแก้ตัวไป วันนี้ก็ต่อยถือว่าต่อยดีมากนะ
เอานะ
เลยครับ
ครับพูดถึงการชกในวันนี้สำหรับโปเยเป็นไงบ้าง
ก็ปลดล็อกครับดีใจมากครับ
นะ ก่อนหน้าการชกเนี่ยวางแผนยังไง
ก็วางแผนอ่า เขาอาจจะมาลัดเราครับเราก็ต้องตั้งแขนตั้งอะไรไว้ครับแล้วก็เก็บตีนซ้ายเขาครับ
นะฮะ วันนี้สังเกตว่าการออกแข้งค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากแล้วเกินเป็นทีเด็ดที่เตรียมมาแล้ว
ครับผมเตรียมมาแล้วครับคือ เจอกันแล้วตีนขวาอย่างเดียวครับ
อ่าฮะ เราก็เราก็เราก็
แล้วก็
ไปดักทีมเอาไว้
ครับ
ตามแผนเลย
ตามแผนครับ
หมดสามยกนี่มั่นใจยังว่ากินหรือว่ายัง
ยังครับเพราะยกสี่เขาอาจจะมาไล่เราได้ครับ
อ่าฮะ
แล้วเราจบยกสี่ผมมั่นใจแล้วครับ
อ่ายกสี่นี้มั่นใจเลยทุกอย่างนี่เข้าล็อกหมด
ใช่ครับ
นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าโปเยวันนี้นี่หนีมากเกินไปหรือเปล่ามองไง
เขาเขาเดินใส่เราก็ต้องตั้งรับครับไม่ได้ถอยเยอะ ก็หมุนออกข้างเอา
อ่าฮะอ่าฮะ
โอกาสมาเดินบี้เราเราก็ต้องตั้งรับ
ครับผมนะก่อนก่อนหน้าการชกในครั้งนี้นะทางทีมงานได้บอกอะไรเราบ้าง
ก็ให้เก็บตีนเขาครับแล้วก็
เก็บตีนซ้าย ให้วนให้ถอยออกข้าง
ใช่
ไม่ต้องถอยตรง
ทุกอย่างนี้เป็นไปตามแผนที่วางไว้หมดเลย
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจครับ
สอง
สองแสน
สองแสนน่าจะสองแสน
นะครับวันนี้โปเยที่ชกในในเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
พิกัดนี้เป็นไงบ้างตึงหรือยัง
ไม่ตึงครับได้ครับ
สบายๆเลย
เห็นบอกว่าเป้าหมายจะชกเออจะขอเฮียชุนชิงร้อยยี่สิบสอง
ใช่ครับ
คิดว่าเป็นไง
ก็อยากได้ครับถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากชิงครับเพราะว่าได้มีเกียรติประวัติของตัวเองครับฝันมานานเหมือนกันครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ ก็ปรับปรุง ก็เราก็ต้องแบบ เดินฝั่งนี้ปรับปรุงมาถอย ก็โอเคครับ
ขอให้โชคดีนะ
แต่ถ้าถ้าเจอผู้ชกคนไหนเราก็ต้องไปแก้เอาทีหลัง ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตัวเองเผื่อเจออีกคนเราต่อยเกมหนึ่งแบบนี้ครับ
ก็ต้อง
ต้องปรับปรุง
ต้องแก้ต้องแก้ทุกไฟ
พลิกแพลงไปตามที่ว่าจะเจอกับใครว่างั้นนะครับ นะครับ โอเคนะครับเราได้เป็นคนเหนือ
ใช่ครับ
นะครับฝากอะไรถึงพี่น้องชาวเหนือสักหน่อยฮะ
ก็วันนี้มา ทำได้ดีครับแล้วก็เก็บชัยชนะกลับไปฝาก พี่น้องชาวเชียงใหม่ครับสายเหนือครับเต็มครับ
ครับ
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนี่นะคุยกับทางทีมงานสักนิดหนึ่งวันนี้นี่ดู
ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ ก็เดี๋ยวผมทวนผลอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้สี่คู่ครับเริ่มที่คู่แรกทางด้านของบิ๊กบอส พลิกแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรธิพลครับเพชรธิพลขึ้นมาเป็นรอง สิบเก้า ครับ แต่จังหวะ หมัด แล้วก็จังหวะแทงเข่าครับอาวุธหนักกว่าฮะพลิกเอาชนะ น็อกไปได้ในยกที่สองครับแล้วก็คู่ที่สองของรายการครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับมวยเจ้าถิ่นเจอกับสิงห์เพชร อันนี้นี่ต้องบอกว่ามาเสียวช่วงท้ายๆครับสี่ยกนี่กินไปพอสมควรครับแต่ยกห้ามามีแผลแตกครับเล่นเรียกได้ว่า เล่นเอาเสียวเหมือนกันครับเป็นทางด้านของพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลครับเอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับส่วนคู่สามนี่ เรียกว่าโคตรพลิกล็อกครับของศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับ ก่อเต่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าเพชรสมนึกครับ สี่ยก ห้ายกต้นต้น เป็นรองไกลสุดกู่ครับประมาณร้อย ร้อยละบาทร้อยห้าสิบหนึ่งนะครับ แต่มีจังหวะที่มาพลิกมาบิดเล่นเอาทางด้านของเจ้าเพชรมงคลเนี่ย เหมือนจะจะแขนพลิกครับลุกขึ้นชกต่อไม่ได้ครับ โอ้ได้รับอัดฉีดในไฟนี้ไปด้วยนะครับหนึ่งเอ่อหนึ่งล้านบาทครับจากเซียนมวยครับที่เข้ามารับชมเกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านก่อเต่าพลิกมาชนะทีโอในยกที่ห้านะครับแล้วก็ปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ ราชเดชเทียนมวยไทยครับ พลิกแพ้กับทางด้านโปเยแอสตันป่าตองไปครับนี่คือบทสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าครับมวยไทยเจ็ดสีรายการดีครับมี มวยเขาเรียกว่าคู่มวยดีๆนี่แน่นรายการครับสี่คู่ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นรณชัยบิวเพชรโกศลแล้วก็อีกหลากหลายคู่ครับเราติดตามครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีเดี๋ยวผมมาเกาะติดหลังเกมและฝากแฟนๆเช่นเคยครับทางช่องดูมวยครับวันนี้ผมบิวที่พอดนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันครับเจอใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว่าหมดต้อยแล้ว แค่มา